ดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดและโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย วันนี้เวลา 18:20 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งได้ดำเนินการโครงงาน To be Number One ตั้งแต่ปี 2550 โดยมีเป้าหมายคือเด็กและเยาวชนที่ถูกส่งตัวมายังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งขณะนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 4,179 คน สมัครเป็นสมาชิก To be Number One แล้วจำนวน 3,710 คน คิดเป็น88%โดยที่ผ่านมาสมาชิกได้ดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมทำให้มีความภาคภูมิใจในตนเองและมีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจที่ดีขึ้นและเพื่อสนับสนุนให้สมาชิกได้คิดเองทำเองโดยสมาชิกเพื่อสมาชิกพร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมสมาชิกใครติดยายกมือขึ้นด้วย จากนั้นเสด็จไปยังโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการ To be Number One ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งได้ดำเนินงานโครงการ To be Number One มาตั้งแต่ปี 2546 ภายใต้วิสัยทัศน์ To be Number One พลังสร้างสรรค์สู่ภาพฝันของวัยรุ่นมีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการระหว่างภาคีเครือข่ายทั้งแผนงานโครงการและงบประมาณสู่เป้าหมายเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเด็กเก่งดีมีสุขกล้าฝันให้ไกลมุ่งไปให้ถึง รวมทั้งการปลูกฝังให้เยาวชนตระหนักในความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เกิดความภูมิใจความรักความสามัคคีและร่วมกันทำความดีแบ่งฐานการดำเนินงานเป็น3ฐานคือในชุมชนสถานศึกษาและสถานประกอบการ ปัจจุบันมีเป้าหมายเด็กและเยาวชนในกลุ่มอายุ 10-24 ปีจำนวน 36,313 คนทุกคนเป็นสมาชิก To be Number One และมีการรับสมัครสมาชิกใหม่อายุ 10 ปีในระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกปี มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาทั้งหมด 888 ชมรม ในสถานประกอบการ 72 ชมรม ในชุมชน 2,444 ชมรมและมีผู้สนใจเป็นสมาชิกนิตยสาร To be Number One เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการ To be Number One อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการดำเนินงานในโครงการ ต่อจากนั้นทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยจัดตั้งชมรม To be Number One เมื่อปี 2551 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 4,033 คนและได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2551 ดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ มีผลการดำเนินงานที่ภาคภูมิใจของชมรม คือสมาชิกได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ในระดับประเทศรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ถึง 4 คน ทีม To be Number One Teen Dance Society Thailand Championship ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคเข้าประกวดในระดับประเทศทุกปี ตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมา ในส่วนการดำเนินกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ได้ดำเนินการในรูปแบบร่วมด้วยช่วยกัน สร้างความตระหนักและประชาสัมพันธ์ ขยายผลสู่ชุมชน เพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ที่สมาชิก To be Number One และสมาชิกศูนย์เพื่อนใจ To be Number One กราบทูลถาม